10 วันต่อมา ไม่คิดเลยว่าไอ้แก่นั่นจะรับมือยากขนาดนี้ ยินดีกับโฮสด้วยท่านเกินกินแก่นแท้กายศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดสำเร็จได้รับคะแนนคุณสมบัติบวก50 คะแนน ยังไม่ต้องรีบเพิ่มคะแนนเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ทำไมเข้าไปนานขนาดนี้ ข้าเข้าไปนานเท่าไหร่อย่างนั้นหรือ10 วัน อีก7 วันนางชุดม่วงก็จะออกมาแล้ว ไหนบอกว่าจะทำให้ข้ารักเจ้าอย่างไง ป้าลั่วอย่าโกรธสิ พอดีข้างในนั้นมีไอ้แก่อยากจะสิงร่างข้า ข้าก็เลยต้องสู้กับมัน300กระบวนท่า แต่ข้าไม่ได้ตั้งใจจะลืมท่านซะหน่อยนะ วิญญาณจักรพรรดิจอมเทพคิดจะสิงร่างเจ้า แต่เจ้ากลับไม่เป็นอะไรเนี่ยนะ อาจเป็นเพราะข้าโชคดีละมั้ง โชคดีก็โชคดีไป แต่เอามือของเจ้าออกไปหน้าอกของข้าได้แล้ว เจ้าหนูอย่าได้ใจไปนะ ระวังข้าจะสาปไม่ให้เจ้าได้แตะต้องผู้หญิงตลอดชีวิต เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ป้าลั่วอย่ากดกันสิ ท่านผู้นำ นายท่านในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว นายท่านวี่เอ๋อคิดถึงท่านเหลือเกิน ช่วงนี้มีใครรังแกพวกเจ้าบ้างไหม นายท่านเป็นห่วงพวกเราด้วย แต่ที่นี่เป็นถิ่นของพวกเราไม่มีใครกล้ารังแกพวกเราหรอกนะ ไปเถอะนะ เสียเวลาไป10 กว่าวันแล้ว ถึงเวลาต้องไปที่เมืองเทียนเหยาแล้ว ดีเลยข้าจะพาท่านเข้าเมืองเอง ณที่เมืองเทียนเหยา นายท่านคืนนี้ท่านจะให้เกียรติพักที่โรงเรียนของข้าไหม ณที่โรงเรียนถูสาร ไม่คิดเลยว่าเผ่าจิ้งจอกถูสารจะมีกิจการใหญ่โตในเมืองเทียนเหยา ตอนนี้ถูสารนี้เป็นคนของข้าแล้ว โรงเรือนนี้ก็ต้องเป็นของข้าด้วยเช่นกัน ไม่ทราบว่าท่านอี้มาที่เมืองเทียนเหยา มีอะไรให้ข้ารับใช้ เฉินไฉผู้จัดการโรงเรือน ข้าสังเกตเห็นว่าการป้องกันของเมืองเทียนเหยาเข้มงวดขึ้นมาก ช่วงนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ ท่านอี้ไม่รู้อย่างนั้นหรือ ช่วงนี้เมืองเทียนเหยาไม่ค่อยสงบ เพราะมีกลุ่มคนเผ่ามนุษย์ที่ซ่อนตัวอยู่ในที่มุมมืด คอยก่อกวนวุ่นวาย ท่านเฟิงสถานการณ์แบบนี้เกรงว่าหลิวหงอี้คงจะถูกช่วยออกมาไม่ได้แล้ว สมบัติล้ำค่าที่เราตามหาเกือบ100 ปี อยู่ในมือเด็กสาวที่หลิวหงอี้ช่วยเอาไว้ ต้องหาทางช่วยพวกนางออกมาให้ได้ ไม่อย่างนั้นความพยายามที่ผ่านมาของพวกเราคงสูญเปล่า ท่านเฟิงพูดถูกแล้ว แต่ว่าเราจะทำอย่างไรดี งั้นก็ทำให้เมืองเทียนเหยาวุ่นวายสิ วุ่นวายเมื่อไหร่พวกเราก็แฝงตัวไปได้ง่าย ณพายเรือน ถูสาร ซานเซียวต้าเฉิงก็เป็นคนที่โหดเหี้ยมมาก คิดจะใช้เลือดมนุษย์สังเวยอาวุธเทพ หงอี้เป็นคนที่จงรักภักดี พอได้ยินมาว่าคนหนูของตระกูลหลินถูกจับตัวไปก็รีบมาช่วย ตรงจุดนี้เหมือนพี่มากเลยนะ หงอี้เจ้าอดทนอีกหน่อย เดี๋ยวก็ได้ออกมาแล้ว นายท่านอี้เอ๋อกลับมาแล้ว งานที่นายท่านมอบหมายให้วี่เอ๋อทำสำเร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ข้าได้พบหลิวหงอี้และหลินเซียวเอ๋อแล้ว พวกนางทั้งสองปลอดภัย ข้าให้ค่ายกลกับพวกนางตามที่ท่านสั่งแล้ว ดีมากวี่เอ๋อไม่มีใครสงสัยใช่ไหม ไม่มีใครสงสัยเลย ถ้านายท่านยอมจูบวี่เอ๋อ วี่เอ๋อก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับนายท่าน อะไรนะ เจ้ากล้าขอนายท่านอย่างนั้นหรือ นายท่านวี่เอ๋อผิดไปแล้ว วี่เอ๋อไม่ควรขอร้องนายท่านเลย เอาเถอะนะ นายท่านจะยกโทษให้กับเจ้า บอกมาเถอะนะว่าข้อมูลเพิ่มเติมนั้นเกี่ยวกับอะไร ข้าได้ยินมาจากพี่ชายข้าจอมพันหน้า เขาสงสัยว่านายท่านคือสูโม่ที่ติดอันดับบนกระดานรายชื่อนักบุญน้อยเมื่อครั้งก่อน พันหน้ารู้ดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างซูโม่กับหลิวหงอี้นั้นสนิทกันมาก เขาวางแผนเอาไว้ว่าหากท่านคือซูโม่จริง ยังไงก็ต้องปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วยหลิวหงอี้ แล้วแบบนั้นกองกำลังอื่นที่ท่านเคยล่วงเกินก็จะมารวมตัวกันเพื่อไล่ล่าท่าน พี่ชายของเจ้าฉลาดขึ้นแล้วนะ ดีมากนี่คือรางวัลที่นายท่านมอบให้กับเจ้า ไอ้หนูซูชิวมันร้ายไม่เบาเลยนะ งั้นพี่สาวคนนี้ก็ควรจะเรียนรู้เอาไว้ใช้กับน้องชายบ้างดีกว่า แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว